ฝันเห็นแกงหน่อไม้ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ สิ่งต่างๆยัง หาบทสรุปได้ ชัดเจนไม่ได้มากนักนะครับสำหรับท่านในระยะนี้นะครับ น่าจะดีกว่าถ้าท่านปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ ลงไปถึงการลดความคาดหวังในสิ่งต่างๆ ลงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานเรื่องความรักหรือความคาดหวังในตัวบุคคลต่างๆนะครับ ในระยะนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมที่ท่านจะพยายามทำทุกอย่างให้เคลียร์และชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มที่อาจจะต้องอดทนรอคอยไปก่อนนะครับ เรื่องงานนะครับควรเช็คเอกสาร ให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะครับ หากคิดจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับใคร นะก็ตัดสินใจอย่างรอบคอบนะครับ เพราะว่า ถ้า ท่านตัดสินใจ ลงหุ้นร่วมหุ้นร่วมทุนในตอนนี้ก็อาจจะมีปัญหาตามมาในภายหลังได้นะครับ ในเรื่องของการเงินก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ หรือว่าอาจจะทำเงินหายได้นะฮะเรื่องความรักนะครับ หากมีคนรักอยู่แล้วก็ระวังนะครับ อย่าคิดมากจนเกินไปนะครับ ควรเปิดใจคุยกันบ้างนะครับ ก็จะลดความตึงเครียดระหว่างกัน ส่วนคนที่เป็นโสดนะครับ ก็ระวังเจอรักซ้อนนะครับ หากมีใครเข้ามาในตอนนี้ก็ดูดีๆนะครับ เช็คให้แน่ใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตกลงปรงใจกับใครในช่วงนี้ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้ในระยะนี้นะครับ คนรอบข้างท่านจะมีพลังงานมากมาย จะขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษนะครับ ก็มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นจะทำสิ่งต่างๆ ได้ด้วยดี ท่านก็จะได้รับมิตรภาพใหม่ๆไปด้วยนะครับ ในที่ทำงานแล้วก็หรือว่าใน บรรดาเพื่อนฝูงที่ทำงานของท่านนะครับ ก็จะเป็นคนที่ขยันขันแข็งเอางานเอาการกันมากเป็นพิเศษเลยนะครับ หากมีปัญหาเรื่องงานในช่วงนี้ท่านก็สามารถไหว้วานนะครับ น้องนุ่งหรือว่าคนในที่ทำงานให้ช่วยท่านได้นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าสมรรถภาพต่างๆ ก็ จะดีนะครับในเรื่องงานนะครับในเรื่องเงินนะครับท่านต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าการไปพบปะเพื่อนฝูงในระยะนี้อาจจะถี่สักนิดหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับถ้าคุมไม่ดีมันก็จะมีปัญหาได้ดังนั้นนะครับก็ตรงนี้ก็ขอให้ประหยัดนะครับต้องคิดก่อนจะจ่ายใช้สอย ใบที่สามครับช่วงนี้เป็นระยะเวลาที่ท่านจะรู้สึกพึงพอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับโดยรวมแล้วนะครับจะเป็นระยะที่ค่อนข้างว่างๆไม่ค่อยจะมีอะไรทำเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้หนักอกหนักใจนะครับในบางคนนะครับอาจจะมีอาจจะแอบไปชอบใครเข้านะครับแต่ว่ายังเก็บเป็นความลับไม่กล้าเปิดเผยความในใจออกไปนะครับเพราะว่ากลัวจะพบกับความผิดหวังนะครับหากคนที่มีรักอยู่แล้วในช่วงนี้ท่านก็จะมีความพึงพอใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับในชีวิตคู่เป็นอย่างดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ก็ระวังนะครับในบางท่านก็จะเจอรักซ้อนเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีแนวโน้มที่ท่านอาจจะแอบไปรักใครชอบใครที่มีเจ้าของแล้ว ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับช่วงนี้นะครับตัวท่านเองครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือว่าต้องแบกภาระหนักๆต่างๆอยู่เพียงลำพังนะครับท่านจะรู้สึกว่าท่านต้องจัดการปัญหาต่างๆด้วยตัวเองนะครับหรือว่ามีความรับผิดชอบหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับในเรื่องของความรักนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักสักเท่าไหร่นะครับรวมถึงนะครับคนรักอาจจะไม่มีเวลาให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เพราะว่าเขาอาจจะให้เวลากับงานมากไปสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะรู้สึกน้อยใจนะครับแล้วว่าพยายามเรียกร้องนะฮะความเห็นใจต่างๆเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะครับบางทีก็ อาจจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นลองดูดีๆนะครับบางครั้งเขาอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้าจากงานที่เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเองอย่าไปกระทบกระทั่งนะครับหรือว่าพูดจาเปรียบเทียบทำให้เขามีข้อขัดแย้งแล้วก็ อารมณ์เสียนะครับวีนใส่กันอันนั้นไม่ค่อยดีนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบสอง หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบแปด